ก็สวัสดีนักเรียนป .หก ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ใครที่ไม่ได้เข้าไลฟ์สดนะครับของครูก็เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้กันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะฮะวันนี้ก็ไปเรียนเรื่องเรียนเรียนต่อจากคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วเราเรียนกันเรื่องของ องค์ประกอบของดนตรีนะฮะวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ต่อกันก็คือเป็นเรื่องของศัพท์สังคีต นะครับศัพท์สังคีตคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ศัพท์สังคีตนะครับศัพท์สังคีตคือศัพท์เฉพาะนะครับที่ ใช้กับนะครับวิชาดนตรีและการขับร้องเพื่อให้ทราบรายละเอียดนะครับ ในสิ่งที่เรียนง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นศัพท์เฉพาะที่ ให้นักดนตรีเนี่ยรู้ว่าตอนนี้นักเรียนนักดนตรีเนี่ยต้องเล่นยังไงนะครับอย่างเช่นถ้านักเรียนเป็นนักดนตรีอยู่เนี่ย นักเรียนก็จะรู้ว่า ท่อนนี้นะครับต้องทำอย่างนี้ต้องเล่นอย่างนี้นะครับเขาจะบอกเป็นศัพท์สังคีต นะครับมีทั้งดนตรีไทยและสากลนะครับ ก็วิธีการบอกหรือวิธีการที่ใช้เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับวันนี้มาดูของดนตรีไทยนะครับว่าจะใช้ยังไงนะครับศัพท์สังคีตเนี่ย ประโยชน์ของมันก็คือนักเรียน ถ้านักเรียนเนี่ย ได้ยินเพลงที่มีศัพท์สังคีตเยอะๆเนี่ยนะครับหรือเพลงที่จัดศัพท์สังคีตมาให้มันพอดีกับเพลงเนี่ย นักเรียนก็จะได้ยินถึงความไพเราะของบทเพลงนะครับ แล้วก็เข้าถึงบทเพลงได้ง่ายนะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ศัพท์สังคีตเนี่ยถึงมีความสำคัญกับบทเพลงนะครับเดี๋ยวไปดูกัน อันแรกนะครับที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือ การกรอ นะครับการกรอเนี่ยคืออะไรนะครับคือการบรรเลงนะครับเครื่องดนตรี ประเภทตีนะครับนะครับแต่เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ ดำเนินทำนองนะประเภทตีนะครับเช่นระนาดหรือฆ้องวงนะครับก็คือการการเล่นเนี่ย การกรอเนี่ยคือการใช้สองมือเนี่ยนะครับ จับไม้สองมือนะครับไม้สองมือนี้ แล้วก็ วางไปที่นะครับตัวของ ระนาดนะแล้วก็รัว สองมือรัวอย่างนี้ ทีทีนะครับรัวทีที นะอันนี้เขาเรียกว่าการกอนะครับ ไม่ได้เรียกว่าการรัวนะเรียกว่าการกรอจำเอาไว้ให้ดีนะครับ เผื่อว่าออกสอบนะครับในการในการทำข้อสอบกลางภาคนะ ต่อมาจะเป็นการกวาด นะครับ กวาดนี่ไม่ใช่กวาดบ้านนะครับนักเรียน การกวาดคือการนำไม้นะครับ เหมือนกัน นะนักเรียนดูก่อน การกวาดเนี่ยคือการใช้ไม้เนี่ย ลูด จากเสียงสูงลงมาหาเสียงต่ำหรือจากเสียงต่ำขึ้นมาหาเสียงสูงเนี่ยก็ได้นะครับ ก็คือใช้กับเครื่องตี ประเภทดำเนินทำนองเหมือนกันนะครับ ก็คือระนาด นะครับ ฆ้องวงนะครับ ใช้ไม้ลากไปบนเครื่องดนตรีนะ เรียกว่าการกวาดนะครับ ต่อมาคือการขับ ขับคือการเปล่งเสียงออกไปนะครับ เหมือนการร้อง แต่มักใช้ในทำนองที่ นะครับ มีความยาวไม่แน่นอนนะครับ ก็คือยกตัวอย่างมาเช่นนะครับ การขับเสภา นะ ก็เดี๋ยวครูจะมีคลิปให้ดู นะครับ คลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยไปเอาคลิปเข้ามาเนี่ย มันอาจจะโดนลิขสิทธิ์ใช่ไหม นะครับ ก็อาจจะสั้นนิดนึงนักเรียน ไปดูกันนะครับ
คลื่นซัดพัดใบ สวายโยก พระพายโบกพิรุณเท ทะเล คลัง
ต่อมานะครับ ต่อมา ต่อมาจะเป็นการครวญ การครวญเนี่ยก็คือนะครับ เป็นวิธีการร้องที่ สอดแทรกเสียงเอื้อนยาวๆนะครับ ใช้เฉพาะเพลงที่มีอารมณ์โศกเศร้านะ การครวญนะ ประมาณนี้ ไปดูต่อไปนะครับ ต่อมาคือการเดี่ยว นะครับ การเดี่ยว การเดี่ยวเนี่ยคือการ นะครับ การบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีนะครับ ประเภทดำเนินทำนอง นะครับ อย่างเดียว นะครับ หรือว่า เล่นคนเดียวนะเดี่ยวนะครับ ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษจะเรียกว่าของสากลเนี่ยก็คือโซโล่ใช่ไหม แต่ของไทยคือเดี่ยวนะครับ เดี่ยวเนี่ย ทีนี้เดี่ยวเนี่ยก็จะใช้ได้เฉพาะเครื่องพวกที่เป็นเดินทำนองนะครับ ก็คืออย่างเช่น ระนาดนะครับ ฆ้องวง ซอ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง วิธีการเล่นเดี่ยวเนี่ยอาจจะมีพวกฉิ่งฉาบนะครับ กับมง มาประกอบจังหวะด้วย นะครับ ไม่ได้เล่นคนเดียวนะ อาจจะมีมาประกอบด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความสนุกสนาน และก็ ความไพเราะให้กับบทเพลงนั้นๆนะครับ ต่อมาคือการเอื้อน นะครับการเอื้อนเสียง เอื้อนก็คือการร้องทำนองนะครับ โดยใช้เสียงเปล่งออกมานะครับโดยที่ ไม่มีคำ ไม่มีคำร้องนะครับ นะครับ นักเรียนอาจจะเคยเอื้อนอยู่บ้านกันทุกคน นะครับหรือว่าเป็นการทำทำนองอยู่บ้านเงี้ย นะครับเหมือนเราชอบเพลงไหนแล้วก็ทำทำนอง กำลังทำกับข้าวกำลังเข้าห้องน้ำนะครับหลายคนก็ต้องมีการทำทำกันมั่งนะครับบางคนอารมณ์ดี นะ ต่อมาเรียกว่าขยี้ นะครับขยี้คือ เป็นวิธีบรรเลงโดยที่นะครับเป็นการเพิ่มพยางค์นะครับในประโยคเพลงนะครับให้มากกว่า <coughs> การบรรเลงปกติ หรือว่าเพิ่มเพิ่มประโยคเพลงเนี่ยให้เพลงนั้นมันดูแบบว่า เพราะขึ้นหรือว่าสนุกสนานขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวครูก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับมันใช้ได้ทั้งการ เล่นเครื่องดนตรีแล้วก็การขับร้องนะครับการขยี้เนี่ย ต่อมาคือการทอด นะครับการทอด การทอดคือการผ่อนจังหวะนะครับให้ช้าลง นะครับก่อนจบเพลงเนี่ยนะครับก็คือเวลาเล่นมาประมาณนี้ใช่ไหมพอมาถึงท่อนที่ต้องจะต้องจบเพลงเนี่ยนักเรียน เขาใช้การทอดนะครับการทอดคือการผ่อนจังหวะให้จังหวะมันช้าลง นะครับก่อนที่จะจบเพลงนะ อ่ะไปดูวันนี้นะครับมีการบ้าน นิดเดียวนะครับสี่ข้อ นะครับงานวันนี้นะครับนักเรียนเปิดหนังสือนะครับหนังสือวิชาดนตรีนะของครูนะ สำหรับคนที่ยังไม่ทันนะครับ เปิดหนังสือวิชาดนตรีนะครับหน้าที่เก้าสิบสอง นักเรียนจะเห็นแบบแบบหัดอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ย มันก็ จะมีห้าข้อใช่ไหมวันนี้ครูเอาแค่สี่ข้อพอนะครับข้อหนึ่งข้อสอง ข้อสี่ข้อห้า นะครับ ข้อสามไม่ต้องทำนะครับทำสี่ข้อนี้พอนะครับแล้วนักเรียนก็ส่ง งานมาให้เรียบร้อย นะครับ อ่ะสำหรับคนที่เรียนกับครูตอนนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะมีโจทย์ให้ดู นะครับ การบ้านครั้งที่สองนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ย การประสานเสียงนะครับ ระหว่างเครื่องดนตรี ต่างชนิดกันเนี่ย มีลักษณะอย่างไรนะครับ นักเรียนจำได้ใช่ไหมว่าคราวที่แล้วครูสอนไปแล้วนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้หรือใครลืมเนี่ย ย้อนกลับไปดูคลิปหนึ่งได้ นะครับ แล้วนำมาตอบในนี้นะครับ อ่ะ ต่อมาไปดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองคือการแปลแปลทำนองนะครับ ยึดถือสิ่งใดเป็นหลัก การแปลทำนองยึดถือสิ่งใดเป็นหลัก นะครับ นักเรียนก็ ไปดูเหมือนกัน อันนี้อยู่ในคลิปเก่า คลิปที่หนึ่งมีแน่นอนนะครับ ต่อมา อ่ะ อันนี้มาถึงคลิปใหม่แล้ว นะครับ ต่อมาเนี่ยข้อสามเนี่ยคือถามว่าศัพท์สังคีตเนี่ยมีประโยชน์ต่อผู้ฟังเพลงอย่างไร นะครับ มีประโยชน์ต่อผู้ฟังเพลงอย่างไรนะ ต้นคลิปนะ ไปดูได้นะ มีนะคำตอบ นะครับ ต่อมา อันที่สามอันที่สี่ข้อที่สี่นะครับ การกรอ ต่างจากการกวาดอย่างไร อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ วิธีการทำงานนักเรียนเหมือนเดิมนะครับ นักเรียนเปิดสมุดวิชาดนตรีนาฏศิลป์ขึ้นมานะครับ สมุดเนี้ยนักเรียนใช้เล่มเล็กก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เล่มใหญ่ นะ เพราะว่าครูกลัวว่ามันจะเปลืองนะครับ ก็ เปิดมาถึงนักเรียนก็ ตีเส้นให้เรียบร้อย เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะครับ ตีเส้นปิดปุ๊บเรียบร้อยเสร็จนักเรียนก็เขียนว่า ข้อหนึ่ง นักเรียนก็ลอกโจทย์มานะครับ มีสี่ข้อนะไม่เยอะนะ ลอกมาว่าการประสานเสียงปุ๊บปุ๊บเป็นยังไงอย่างไรนะครับแล้วนักเรียนลงมาหนึ่งบรรทัด นักเรียนเขียนว่าตรอบตอบนะครับตอบตอบแล้วนักเรียนก็นำคำตอบเนี่ยมาตอบใส่ พอตอบใส่เสร็จแล้วนักเรียนตีเส้นปิดให้เรียบร้อยนะครับ นักเรียนพยายามทำงานเนี่ย สี่ข้อนี้ให้อยู่หน้าเดียวกัน นะครับ อย่าเปิดไปพลิกไปพลิกมานะครับ พยายามให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันเพื่อที่จะง่ายต่อการตรวจนะ บางทีบางคนเนี่ย ถ้ามันมันอยู่ในสองหน้าเนี่ย นักเรียนต้องพลิกไปพลิกมานะครับพลิกไฟล์เหมือนว่า ถ่ายหน้านี้เสร็จปุ๊บนักเรียนต้องพลิกใหม่หน้าหนึ่งก็ถ่ายอีก แผ่นหนึ่งทีเนี้ยเวลาส่งครูเนี่ยมันก็ต้องส่งสองไฟล์ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะยุ่งยาก พยายามทำให้อยู่ในแผ่นเดียวในสมุดนักเรียนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เวลาส่งมาเนี่ย นักเรียนพยายามเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้มันชัดเจนนะครับ เพื่อง่ายต่อการตรวจนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ไปเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ